เขาบอกว่าหายใจถูกเท่ากับผอม <laughs> จริงปะ ตอนเล่น weight อะเทรนเนอร์ก็จะแบบว่า ตอนนี้ต้องหายใจออกสิหายใจออกหายใจออกอย่างเงี้ย
จริงๆ ถ้าเรื่องความผอมอ่ะ อันนี้พูดตามตรงว่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันช่วยได้ไหม แต่ว่ามีความสำคัญไหมมีความสำคัญมาก การที่เราหายใจถูกจังหวะ แล้วก็หายใจได้เต็มลมอ่ะ มันจะทำให้หน้าท้องมัน stable ขึ้น มันทำให้ตัวเราอ่ะมันมั่นคงขึ้น และที่สำคัญก็คือว่ามันช่วยที่จะทำให้เราอ่ะออกแรงได้ดีขึ้น พอเราออกแรงได้ดีขึ้น เราโฟกัสกล้ามเนื้อได้ดีขึ้น
ถ้าเล่นเองไม่มีเทรนเนอร์เขาต้องทำยังไงวะ
เข้าใจง่ายๆเลยก็คือว่าเวลาเราออกแรงอะครับ เราต้องหายใจออก แล้วเวลาเราผ่อนแรงหรือต้านแรงเราก็หายใจเข้าสมมติ
ตอนนี้ก็คืออันนี้ไม่ได้ออกแรง
อันเนี้ยคือต้านแรง เราจะหายใจเข้าแล้วต้าน และจังหวะที่เราจะพุชขึ้นออกแรงนั่นคือหายใจออก จะหายใจเข้าก็คือสูดเข้าทางจมูก แล้วจะเป่าออกทางปากจำไว้นะครับ ดูหายใจเข้า ต้าน แล้วพุชถีบหายใจออก หายใจเข้า หายใจออกนั่นแหละเป็นไงออกแรงได้ดีขึ้นไหม
เออ อ๋อเขาถึงบอกว่ามันต้องมีโฟกัสถูกไหม
ดีไหม มันทำให้เรานิ่งขึ้น แล้วก็ concentrate กับมันได้ด้วย